แต้วโพสต์สวีทครบรอบไฮโซณัย ทำข้องใจทำอะไรผิดอีก ทำอะไรก็ถูกจับตาจนโดนดราม่าอยู่บ่อยๆสำหรับนางเอกสาวหน้าใส แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ กับหนุ่มนักธุรกิจไฮโซณัย ที่หลังจากทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกัน ก็ได้มุมความหวานที่มีให้กันและกันอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรม แม้ว่าตัวจะอยู่ใกล้ๆเจออุปสรรคดราม่าถาโถม พวกเขาก็เป็นกำลังใจให้กันและกันที่ดีมาตลอด โดยเช้าวันนี้ 14 มีนาคม สาวแต้วเสิร์ฟความหวานแต่เช้า เมื่อโพสต์ภาพคู่หวานใจไฮโซณัย เนื่องในโอกาสวันครบรอบคบหาดูใจกันมา 10 เดือนแล้ว พร้อมกับแคปชั่น Happy 10 Months with you แม้จะเป็นภาพสวีทหวานในวันครบรอบ ก็ไม่วายโดนดราม่าอีก มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ติงสาวแต้วว่า ดูผู้ชายเฉยๆนะ ผู้หญิงนี่แบบ 5555 โดยมีชาวเน็ตรายอื่นเข้ามากดถูกใจคอมเมนต์นี้จำนวนหลักร้อยกว่าคน พร้อมคอมเมนต์ต่อจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ Entertain หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ